กราบเคารพสักการะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันมีพระประธานในพระอุโบสถ หลวงพ่อพระป่าเลไลหลวงพ่อสังกัจจายนะ พระภูมิเจ้าที่ ดวงวิญญาณของอดีตเจ้าอาวาสทุกรูปที่เคย จำพรรษาอยู่ที่วัดจำปาหล่อ และสิงสถิต อยู่ทุกๆสถานที่ ขอจงได้รับการเคารพสักการะจากทีมงาน นักแสดงทุกชีวิตของพระเอกมนตรีมนต์รัก สิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดในด้านการแสดงในด้านการพูด ทีมงานการแสดงต้องขอกราบประทานอภัยกับมิตรรักแฟนๆผู้ชมทุกท่านไว้ด้วยนะครับ
ไกลเหลือเกิน รอให้เขายืนก่อน
อย่าลุกหนีไปไหน ยิ่งดึกยิ่งสนุก ผมเรียนให้ท่านทราบเกมนตรีมนต์รักสนุกกว่าละครเยอะ
เอ๊ะเดี๋ยวเอฟเฟกต์มึงมาลงที่หลังกูเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เอก
ไปเรียกแล้วมั้งหลังเปียก
เพื่อความสวย
หลังเปียกแค่นั้น
เดี๋ยวคนมาดูคลิปบอกกูไม่เห็นลิเกแล้ว
กลับบ้านปุ๊บหัวเหนียวสระผม
ท่านที่ถามว่าพระเอกธงทองมาหรือเปล่ามานะครับ พระเอกธงทองร่างน้อยมา มาแต่คืนแรกไล่ก็ไม่กลับ
ไปนั่งตรงนู้นสิ
ไอ้นี่เช่าศาลาแพงเช่าศาลานอน
เดี๋ยวนั่งนับอายุลิเก
เช่าศาลานอนคืนเป็นพัน
ได้เท่าไหร่ พี่แมวชอบ พี่แมวเราไปนั่งขายตรงนู้น
ทีมงานการแสดงของพระเอกมนตรีพระเอกมนรักชุดนี้ผมกล้าเรียนได้ว่าเราไม่เคยไปลอกแบบใครแสดง เราแสดงตามความสามารถของเรา เท่าที่เรามี เพราะฉะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเรียนให้ทราบ เราดูกันด้านบทบาทการแสดงอย่ามาติว่าไอ้นี่หน้าแก่ไอ้นี่หน้าไม่สวยนะครับ
เอาสิ เขายังไปหา
<laughs> โดยเฉพาะชีวิตครอบครัวผมนี่นะฮะ เคยอยู่กับเพื่อนรักดาวตลกคนตามาเป็นสิบสิบปี รักกันมากนะครับ ผมไปพากหนังที่ไหนเขาก็จะตามไปด้วยเวลางานว่าง นอนกลางดินกินกลางทรายลำบากมาด้วยกัน คนคนนี้จะเจ็บก็ไม่พูด ดีใจก็ไม่บอก เราก็ยากครับแต่ออกหน้าเวทีแล้วสวมวิญญาณนักแสดงเต็มที่ความทุกข์ความโศกเก็บไว้ภายนอกออกหน้าเวทีมีหน้าที่สร้างเสียงหัวเราะอย่างเดียว นี่คือชีวิตของดาวตลกที่คุณผาหมา ดาวตลกคนตาอเนกลาภเจริญ
อ่ะขึ้นแล้ว เห็นยัง
แล้วแล้วแล้วเทสหนึ่งสองสามสี่ห้า
คืนนี้ท่านอยากชมใครได้ชมแน่นอนฮะอดใจรอไว้
ใครวะ หล่อลามนะ ธงชัย ต้องหมาเดี๋ยวเขาประกาศ ตอนแรกน่าจะประกาศชื่อ
แล้วเทสเลย สาธุสาธุสาธุ ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตในสถานที่นี้ในสากลโลกจงปกปักรักษาคุ้มครองตระกูลของอเนกลาภตลอดกระทั่งบรรดาที่รัก